ว่าไผยังก่อไผ
เห็นบ่นกเขาเห็นบ่
ไผหยาจักบาทเกาะ
สามสิบ
ไผละสามสิบอิงไปรีวิวไผหยาอิง
ไหนคะเราจะมาดูไผ่หญ้ากันนะคะ
คุณน่ะข้างหลังคุณ คุณน่ะ
เฮ็ด ให้เฮ็ดแล้วเนี่ยเฮ็ดแล้วมันจะขายไผ่ละร้อยคนละ
ไผละสามสิบเอียง
ไผ่ละร้อยซะ
ว่าขายได้จ่าไผละสามสิบ
<laughs> ขายเฮ็ดเองว่าขายดิ เฮ็ดทางไหนตา
บ่เป็นดอก มีเรื่องมีไฟแล้ว
ไม่ใส่ไผ่แล้ว
ไผละสามสิบดิอิง
เนี่ย ไผ่เนี่ยมันจะไผ่ตา
โอ้ยพ่อหัวกับว่าไฟจังไว้กินเขามาเทียมเป็นเบิ่งสิก่อนปีใหม่
แซมเปิลสิมาแซมเปิลหยัง
เปิ้น
ใส่อิงนี่ตีแล้วแล้ว
นี่นะคะ
นี่ตี โอ้ยคือหนาแท้
ยังหนาไฟละสามสิบเพิ่นยาวกว่านี้ก็มี
สนใจติดต่อนะคะภายละสามสิบบาทกำลังไพเลยค่ะ งานจักสานนะคะ
กันบ่ได้กันบ่ได้
หนาๆเลย
สามกันบ่ได้สี่ปีรับประกันเนี่ย สามปีสี่ปีได้
ไป